วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference สองพันยี่สิบสี่ หรือ PACCON สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ร่วมกับภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดเคมีสำหรับเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งเป็นวาระที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติ เนื่องจากทั่วโลกกำลังประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ ดังนั้นเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนักและนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป โดยมีเข้าร่วมการประชุมกว่า เก้าร้อย คนจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก โอกาสนี้ทรงบรรยายพิเศษเกี่ยวกับวิทยาการที่ปรับเปลี่ยนไป เนื่องจากภาวะโลกร้อนและระบบปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีอื่นๆ ที่จะนำไปใช้ในอนาคต รวมถึงความสำคัญในการร่วมมือการวิจัย และการมีส่วนร่วมของนักวิจัยสตรี นักวิจัยรุ่นเยาว์ นักศึกษาและอื่นๆ ซึ่งควรมีส่วนร่วมในงานวิจัยมากขึ้น ภายในงานจัดแสดงเทศกาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และจัดแสดงผลงานของผู้ได้รับรางวัลจากสมาคมเคมีประเทศไทยในพระอุปถัมภ์จำนวน เก้า คน